88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นชุดบาร์บีคิวนะครับของ CAPTAIN STAG ชุดเสียบบาร์บีคิวของ CAPTAIN STAG อันนี้จะเป็นงานไต้หวันนะ ผลิตที่ไต้หวันนะครับผม มาดูสภาพกัน มันเป็นของใหม่นะ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ก็จะมีไอตัวเหล็กแหลมเนี่ย 12 ชิ้น เปิดไม่ออก โอเคนะครับ จะมีไม้เสียบเนี่ยฮะ 12 ชิ้นนะครับ เฉพาะชิ้นนี้นะ 12 ชิ้น ก็วัสดุเป็นสแตนเลสนะ ด้ามจับจะเป็นไม้จริงไหมเป็นไม้จริงๆนะครับ ด้ามจับเป็นไม้จริงๆนะฮะ แล้วก็จะมีมีดให้อีกหนึ่งอัน นี่เอาไว้หั่น มีดตัวนี้ก็จะเอาไว้หั่นเนื้อหั่นอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเสียบแล้วก็หั่นนะครับ ก็เป็นชุดบาร์บีคิวนะ งานใหม่นะครับ ตัวนี้งานใหม่เลย ยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ผมจะวัดความยาวให้ดู ความยาวนะครับ 42 เซน 42 เซนรวมด้ามนะ รวมด้ามนะครับ ก็คือ 42 เซนนะ เสียบย่างกันให้บันเทิงเลยนะ ไม้เดียวก็อิ่มจุกๆไปเลยนะครับผม สำหรับรายการนี้นะฮะ ดูนะครับ 12 ไม้นี่ก็คือแบบชุดใหญ่ได้เลยนะ ชุดใหญ่ครอบครัวใหญ่นี่สบายๆเลย เป็นของใหม่ด้วย ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ อันนี้เอามาแบบแกะรีวิวให้ดูเฉยๆนะฮะ วัสดุเป็นสแตนเลสแข็งแรงนะครับผม แข็งแรงสวยงาม นี่นะครับ วิธีด้านหลังเขาให้เป็นแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้มันเป็นลวดก็คือมันจะไม่ใช่แบบเหล็กเสียบตรงๆ เหมือนแบบไม้เสียบลูกชิ้นอะไรพวกนี้ มันจะเป็นลวดบิดเป็นเกลียวเห็นไหมครับ เป็นลวดบิดเป็นเกลียวเพื่ออะไร เพื่อที่เวลาเสียบมันจะแน่นทุกอย่างที่เราเสียบเข้าไปแล้วมันจะแน่น มันจะไม่พลิก เวลาเราพลิกไม้ก็มันจะไม่พลิกตามนะฮะ ก็มันจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยให้การปิ้งย่างของเรานั้นดีและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับผมนะ ลืมบอกราคานะครับ ชุดนี้ก็เท่าไหร่ 500 บาทนะครับผม 500 บาท ราคา 500 บาทนะครับ